ไม่รู้ว่าเป็นเมนูใหม่หรือเปล่านะนี่ แต่ผมเพิ่งเห็นนะ น่าจะเป็นเมนูใหม่นะครับ อ่านะครับซาลาเปาไส้ถั่วแดงผสมน้ำผึ้งครับ โอ้ซองสีสันสดใส น่ากินดีนะครับ เดี๋ยวเราลองเลย นี่ครับผมมาแล้วครับซาลาเปาไส้ถั่วแดงผสมน้ำผึ้งอ่ะถั่วแดงไม่พอต้องผสมน้ำผึ้งด้วยนะครับ อื้อหือ แหมนิ่มๆกันเลยทีเดียวครับ อู้ ลูกไม่เล็กไม่ใหญ่ครับกำลังดีนะ อุ้ยหอมกลิ่นถั่วแดงอ่ะนะครับ ฉีกเลยนะครับโอ้โห อ่า นี่นะครับผม ถั่วแดงเน้นๆคือเต็มเปี่ยมอะครับสองฝั่งนี่คือแน่นด้วยถั่วแดงนะครับไปครับผม อืม หืม หวานมัน หอมถั่วแดง อืม แป้งด้านในนะครับนุ่มนะครับแต่ว่าผิวด้านนอกก็จะตึงๆหน่อยนะครับ โหดูดิคือมันเต็มอะคือถั่วแดงเต็มเลยอะ โอเคครับ อร่อย หวานกำลังพอดี ส่วนน้ำผึ้ง ไม่แน่ใจครับแต่ว่า อืม กินไส้เล่นๆก็จะหวานจริงๆนะครับกินคู่กับแป้งอาจจะพอดี อืม ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่รู้ผมเวฟได้ที่หรือเปล่านะครับแต่ผิวด้านนอกก็ยังตึงๆอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับกินได้โอ้ ดูดิ ไส้เน้นๆ อร่อยเนียนๆนะครับ คือเนื้อเนียนๆเลยนะครับ ผสมกับไส้เนี่ยดีจริงๆนะครับ ถือว่าโอเคครับเป็นซาลาเปาที่อร่อยตัวหนึ่งเลยนะครับปกติผมไม่ค่อยชอบอ่าซาลาเปาถั่วแดงสักเท่าไหร่นะครับผมจะเป็นแนวไข่เค็มหมูสับนะประมาณนั้นครับ ถือว่า เขาก็ปรุงรสชาติได้ดี ก็เพิ่งเป็นเมนูที่มาใหม่ๆเลยนะครับท่านใดสนใจสามารถไปตามกันได้นะครับทุกสาขา ซาลาเปาไส้ถั่วแดงผสมน้ำผึ้งนะ ไปครับเอาให้หมด ละมุนสุดๆ <coughs>